สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำท่านผู้ฟังทุกท่านมารับฟังคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุ ที่ท่านได้สอนเกี่ยวกับ เรามักเข้าใจผิด ต่อการทำคุณงามความดีแบบนี้ ท่านผู้ฟังลองฟังดูนะคะ ก่อนอื่นขอนำเรียนถึงประวัติคร่าวๆของพระธรรมโกษาจารย์ หรือที่เรารู้จักกันในนามท่านพุทธทาสภิกขุ ท่านเป็นชาวอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ท่านเริ่มบวชเรียนเมื่อท่านอายุได้ ยี่สิบ ปี ที่วัดบ้านเกิดของท่าน จากนั้นท่านก็เข้ามาศึกษาพระธรรมวินัยต่อที่กรุงเทพมหานคร จนสอบได้เปรียญธรรมสามประโยค และก็ตัดสินใจมาปฏิบัติธรรมที่อำเภอไชยา ซึ่งก็เป็นภูมิลำเนาเดิมของท่านนั่นเอง พร้อมกับปวารณาตนเองเป็นพุทธทาส เนื่องจากท่านต้องการถวายตัวรับใช้พระพุทธศาสนา ให้ถึงที่สุดนั่นเองค่ะ วันนี้ NokBan Channel ขออนุญาตนำคำสอนของท่านพุทธทาสที่ท่านได้กล่าวถึง เก้า ทัศนคติที่เรามักเข้าใจผิดต่อการทำคุณงามความดี ดังนี้ หนึ่ง เราเข้าใจผิดว่าทำดีจะต้องได้ดี ทำบุญต้องได้บุญ ที่ถูกก็คือทำดีแล้วไม่ได้อะไรค่ะ แต่ได้ละกิเลส ทำบุญได้แค่สบายใจนั่นเอง สอง เราเข้าใจผิดว่า ดีกับใครคนนั้นต้องดีตอบ ที่ถูกนั้นก็คือเรามีหน้าที่ทำดี ส่วนใครนั้นจะดีกับเราหรือไม่ ไม่ใช่เรื่องของเราค่ะ สาม เราเข้าใจผิดว่า ให้อะไรใครไป ต้องได้กลับคืนมา ที่ถูกก็คือ การให้คือยินดีเสียสละ ให้แล้วคาดหวังไม่ใช่การให้ค่ะ อ้างเป็นบุญเป็นคุณไม่ได้ สี่ เข้าใจผิดว่า แก่แล้วทำอะไรก็ได้ ที่ถูกก็คือ แก่แล้ว ต้องยิ่งสำนึก ทำชั่วไม่ได้ เพราะเวลาเหลือน้อย ห้า เราเข้าใจผิดว่า ต้องทำเพื่อความมั่นคงของชีวิต ภายภาคหน้า ที่ถูกก็คือ ความมั่นคงไม่มีในโลก ตายได้ทุกเมื่อ ตายแล้ว จบไม่มีความมั่นคงอะไรเลย หก เข้าใจผิดว่า ความต้องการของตัวเองสำคัญที่สุด ที่ถูกก็คือ ไม่มีความต้องการนั้นสำคัญที่สุด ไม่มีเราต่างหากสำคัญที่สุด เจ็ด เข้าใจผิดว่า เข้าวัดใจสงบ ที่ถูกต้องก็คือ อยู่วัด อยู่ที่ใจ วัด อยู่ที่ใจ ใจสงบ ก็อยู่ที่คิด แปด เข้าใจผิดว่า ความสบายเลือกได้ ที่ถูกก็คือ เกิดมาทุกข์แล้ว มันเลือกไม่ได้ ไม่มีใครสบายตลอดชาติ เก้า เราเข้าใจผิดว่า สิ่งของของเรา ตัวตนของเรา เราต้องยึดไว้รักษาไว้ ที่ถูกก็คือ ไม่มีอะไรหรือใครให้ต้องยึด ต้องรักษา ทุกคนทุกอย่างไม่ใช่ของเรา และที่สุดแล้ว ก็ไม่มี ท่านผู้ฟังคะ นี่คือคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุที่ท่านได้สอนเกี่ยวกับเก้าทัศนคติที่คนเรานั้นมักจะเข้าใจผิดต่อการทำคุณงามความดี การทำความดี หวังว่าตัวเองจะได้ แต่แท้จริงแล้วในคำสอนนี้ก็คือ ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอนค่ะ ไม่มีอะไรเป็นของเรา เราเพียงคิดไปเอง เราเกิดมาคนเดียว ตัวคนเดียว เมื่อเราตายไป เราก็เอาอะไรไปไม่ได้ ท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุ ท่านได้สอนไว้อย่างดีแล้วว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของเรา การทำดีเราไม่ต้องไปหวังผลตอบแทน เรามีหน้าที่สร้างความดี ส่วนใครจะสร้างหรือไม่ นั่นเป็นเรื่องของเขา ให้เราจำไว้แค่นี้ค่ะ หากเรานำคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุไปปฏิบัติ จิตใจของเราก็จะมีแต่ความสุข มีแต่ความสงบ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ